อีพ่อ คำโบราณเป็นบาใบ เอาหินเฮมากันสมมาเอาลมนั้นมาหมอ ปลาแดกเครื่องเฮ็ดดอกเกียงไอ้ ที่มันนอกกลัวไฟ ตัวกะเทินว่าไอ้เกณฑ์คุณเท่าคงเก่งหอยให้มันเปื่อยกันเก่งปางให้เปื่อยกลางหัน เกียงสะอาดให้เปื่อยงาม เลี้ยวตามองลึงหน้าก็กับแม่กดเอาหอยซอยขอบหัวเบิ่งกันหน้าเวลาขาดนับขนาด โลน โอ้ ขี้เวทของคนจนที่มัวนอนขาขึ้นห่างบ่หาทางที่แก่ปองมันจะว่าถูกต้องคนที่ส่องดอกไฟใหญ่ โอ้ยความที่เอื่นกันมาให้ก็ให้เราเป็นขี้กาบอกมีดียังที่คอยต้องกวนขัง ยังก็ไม่บางนี้เป็นกะมีบางใด โอ้ยเพิ่นกะมีบางใดตกลงใจที่ไกลห่างจากบ้านจันทานไปประชนต่อสู้ให้มันดูดอกตัวดี แล้วจะกวางกีบจี ไปสดวางกระจองคำแล้วจะควันกระดามไปหวังคอนกระยัง กอง ให้ผาลอยขึ้นอีปูไปหานุ่นกำมาเยียแม่นมาขี้วิธีมันบอกทันใด บ่ยอมไปไว้นาน้อง บ้าน ให้งูยาน แห้งจิตไป ประเทงอันตันปองรักในมนุษย์ หัวใจพ่อปันหินมาพาพ่อเต็งไว้ จึงจำใจ จำห่างเตรียมเดินทางไปตั้งที่ในยินฟ้าแก่ห้องกะน้องเดินห่วมหน้าผา เนี่ย โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยได้ยินฟ้าห้องตึงเหนือ ฟ้าห้องตึงเหนือ ฟังกำไฟนภา คุณกว่าแม่ดูดน้ำฟ้า คุณกว่าพ่อกะคือดินน้ำตาดินมัดไหลน้องมาเต็งของที่เดินเขื่อน พอพายางลง ขึ้นไปนางยศตึงเกวียนห้าง ยายเอ้ยยาย พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยขึ้นไปนางยศตึงเกวียนห้างการเดินทางตั้งแต่มือนี้นับแต่มือที่ไกลทางเอื้นจังซุ่มกว่าห่างเฮือนไกล เพิ่งก้าวผ่าน เคียเพียนย้ำไปเองฝูงวัวควายอยู่กลางทุ่งเดนอลูกบันป่าขาโอ้ ฟังเสียงลุงผักกิ่งไม้ตั้งไข่นอกมือตอง โอ้ว่าห่วงเดนอประคุณพ่อมาไก่ตาประคุณแม่มาไก่ตาจึงอื่นสั่งอำลากะลงป้าจันทาน พวกเมื่อลาวงวานอีกไม่นานจะมา เยือนไก่ จากเมืองนักหนัง นั่งอยู่เปลี่ยนคอยลอยผู้ป้าน้อยน้ำตาไหล ผู้สาวเอ้ยโอดมาโอดมาอัง โอ้ ปนำเก่งกวมและอุกเอา อัง มันละลู
ใส่คือว่าเขาสิเป็นราคาอยู่คือบ่แถมกับพันจากเทียบู
โอ้ เรวตะกตุปิตา